สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเด้อค่ะ จะเป็นแนวทางของ ช.เชษฐ์ชัยเนาะ ในงวดวันที่ 14 วันศุกร์ที่ 14 ที่จะถึงเนาะค่ะ เพราะว่าของ ช.เชษฐ์ชัยเข้าไปเด้อค่ะ ของ ช.เชษฐ์ชัยเข้าไป 8338 นะคะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ เพราะว่าของ ช.เชษฐ์ชัยเข้ามาแล้วเนาะ งวดวันที่เข้าไป 7117 เนาะค่ะ แล้วก็หลุดไปหนึ่งงวดกลับมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามของ ช.เชษฐ์ชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ อู้ แดดค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ หลังจากฝนตกแล้วก็แดดออกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาชอบก็จัดนะคะ ขัดก็ผ่าน ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ ช.เชษฐ์ชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงปะ เราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ ช.เชษฐ์ชัยนะคะ ของ ช.เชษฐ์ชัย พ่อแม่พี่น้องมีใครตามไหมเนาะ มีใครตามของ ช.เชษฐ์ชัยไหมคะ เพราะว่าของ ช.เชษฐ์ชัยมีแฟนคลับอยู่นะ ของเขาเข้าไปตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ของเขาเข้าไปตัวนี้นะคะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ แต่เข้าตัวกลับ แต่ถือว่าเข้าว่าผ่าน สุดยอดอยู่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ถือว่าเจ๋งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนานี่กว่าจะเข้านะ เข้ายากมากนะคะ ถ้าใครได้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะค่ะ งวดนี้เรามาจับตามอง เพราะว่าของเขาเข้าไปศูนย์ เข้าแต่ตัววิ่งเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ จับคู่ให้ไม่ถึง แต่งวดก่อนหน้านั้นของเขาเข้าไปที่ 7117 นะคะ หลุดไปหนึ่งงวดกลับมาแล้วเนาะค่ะ จับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหลุดไปงวดหนึ่งแล้วนี่ต้องกลับเข้ามาเด้อค่ะ หลุดไปหนึ่งงวดจับตามอง แคป เตรียมตัวแคปหน้าจอแล้วเอาไปวิเคราะห์ใส่กันกับของเซียนๆ เนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอแล้วรอเอาไปวิเคราะห์กับของเซียนเซียนอื่นเนาะค่ะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทาง จะได้เอาไว้พิจารณาเนาะค่ะ ว่าของเขามีตัวไหนที่คล้ายคลึงกับของเพื่อนๆหรือเปล่า หรือคล้ายกับเลขฝันของพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็บอกว่าตามให้ทุกคลิปเด้อเพิ่นว่าเนาะ FC เก่า แล้วก็ FC ใหม่ก็จะบอกเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็ได้เลยปังเลยพะนะดีใจน้ำเด้อค่ะเด้อดีใจน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่งเข้ามาก็โชคดีเลยว่าซั่นดีใจน้ำค่ะดีใจน้ำอ่ะเรามาติดตามชมว่าชอเชษชัย จะเข้าจะปังต่ออีกไหม จะถูกใจ FC หรือเปล่า มีตัวใดที่ FC ชอบบ่เนาะชอบก็จัดนะคะขัดก็ผ่านเนาะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงสูงเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเอามาแค่เป็นแนวทาง นี่จะเป็นของชอเชษชัย ที่ให้มา รูด6กับ5นะคะลาวพัฒนาในงวดวันที่14มิถุนายนพรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้รอติดตามชม2ตัว6หาง69 60 61 59 50 51เบิ้ลก็จะเป็น66 55 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว69 60 59 50นะคะ3ตัวจะเน้นที่659 650นะคะสำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวมาดามอ่านให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะอ่านให้ทุกตัวเด้อค่ะของชอเชษชัยให้มารูด6กับ5 2ตัว6หาง69 60 61 59 50 51เบิ้ลก็จะเป็น66 55 3ตัวก็จะมี659 650 651 665นะคะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว69 60 59 50 3ตัวจะเป็นตัวเน้นตัวเจาะ659 650เด้อค่ะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครแคปมาหน้าจอไม่เป็นก็เขียนแล้วก็วงกลมเด้อพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวเจาะเพื่อนเนาะแล้วเอาไปเปรียบเทียบกับของเพื่อนๆที่มาดามลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่มาดามลงคลิปให้แล้วก็จะมี ของเซียนหนุ่มนะคะที่มาดามลงคลิปให้แล้วก็จะมีของเซียนหนุ่มเข้ามาแล้ว4งวดติดๆเด้อค่ะ4งวดติดๆเข้าตัวเน้นตัวเจาะ ลงคลิปให้แล้วถ้าใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มจะรู้ดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าของเขาได้เดินแล้วของเขาเดินยาวนะคะ แล้วก็3ตัวเคยแตกตรงๆมาแล้วแล้วก็3ตัวตดก็ผ่านมาแล้ว เข้าไปติดตามชมนะคะลงคลิปให้แล้วค่ะ แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ของเลขลับนางฟ้าเข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะค่ะเนาะแล้วไปแคปหน้าจอเอามาเปรียบเทียบกับของช.เชษฐ์ชัยได้เนาะค่ะ เผื่อจะ ได้จะปังเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเข้าตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกันจะได้ ง่ายๆหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาเข้าไปติดตามชมเด้อค่ะของเลขลับนางฟ้าเข้าทั้งบนและล่างลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของมาดามของดาราเด้อค่ะของดาราก็ลงคลิปให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจกับมาดามเด้อค่ะเด้อ ของมาดามเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะไม่ต้องกลับนะคะเข้าตรงๆเด้อค่ะเด้อ ของมาดามลงคลิปให้แล้ว แล้วไปแคปหน้าจอว่าจะ คล้ายกันกับของช.เชษฐ์ชัยไหมเนาะ อ่ะถ้าผู้ใดเข้าไปคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อมาดามจะได้มีกำลังใจต่อไปเนาะค่ะเนาะอ้าวขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนี่จะเป็นของ หลวงพี่แขกก็เข้าไป3883นะคะ ของหลวงพี่แขกรอติดตามชม แล้วก็ของเลขมีที่มาเข้าแต่ตัวรูดนะคะเข้าไปที่4เด้อค่ะเข้าไปที่4แล้วก็ของปู่07ปู่07ก็เข้าไปแต่ตัวรูด3นะคะจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของปู่โคราชไม่เดินต่อเนาะค่ะเพราะว่าของปู่โคราชเข้าไปงวดที่ผ่านมางวดนี้เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะ ตัวรูดนะคะยังไม่ได้ให้มารอนะคะ
แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะค่ะ เพราะว่าเข้าไป3ตัวโต๊ดงวดที่ผ่านมา แล้วก็2ตัวบน แล้ว งวดที่ผ่านมาเนาะงวดก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ แล้วงวดที่ผ่านมาวันที่12นี้ ไม่จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะมีแต่47นะคะ ไม่มี48เนาะ นะเสียดายค่ะ รอติดตามชมเด้อค่ะ เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะชอบของใครคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ เอายังไงก็ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทาง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเด้อค่ะเด้อถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะของชอเชษชัยนะคะ ของชอเชษชัยให้มาแคปหน้าจอ วิ่งรูด6กับ5 2ตัว6หางเด้อพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไป ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง พรุ่งนี้เนาะค่ะวันนี้เป็นวันที่ 13เด้อค่ะพรุ่งนี้ ลาวพัฒนาถึงจะออกเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ